สำหรับในวันพระนี้เห็นว่าวันพรุ่งนี้ คือในวันที่ 16 ตุลาคม จะมีพิธีทอดผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดสระเกศแห่งนี้ ถือเป็นวาระที่เหมาะแก่การแสดงพระธรรมเทศนา ในข้อที่เกี่ยวข้องด้วยเรื่องการถวายผ้ากฐิน และอานิสงส์แห่งการถวายผ้ากฐิน ซึ่งในปีนี้นั้นบริษัท กัลฟ์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชน โดยคุณสารัตน์รัตนาวดีได้ขอรับ ผ้าพระกฐินพระราชทาน น้อมนำมาถวายพระสงฆ์ผู้จำพรรษาการท่วนไตรมาสที่วัดสระเกศนี้ เนื่องด้วยวัดสระเกศเป็นพระอารามหลวง หรือวัดหลวงนั่นเอง จัดอยู่ในชั้นโทชนิดพิเศษ จึงอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับผ้าพระกฐินพระราชทาน กฐินนั้นจำกัดประเภททาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเฉพาะเจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เหมือนทานชนิดอื่นไม่ได้ กฐินนั้นจำกัดด้วยเวลา คำว่ากฐินนั้นเป็นกาลทานอย่างหนึ่ง คือจำกัดกาลหรือเวลา หมายถึงเวลาที่อนุญาตให้ถวายได้ตามพระบรมพุทธานุญาต เนื่องจากชีวิตนี้เป็นของน้อยนัก อย่างไรเสียหากไม่บรรลุความเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ เราท่านทั้งหลายนั้นยังจะต้องเดินทางท่องเที่ยวไปในภพภูมิต่างๆ จึงต้องไม่ละทิ้งโอกาสที่จะสะสมเสบียงบุญ ทั้งในส่วนศีล ส่วนภาวนาและส่วนทาน และเมื่อกาลทานอันสำคัญนี้มาถึงเข้า ก็ไม่ควรละทิ้งโอกาสที่จะได้สั่งสมบุญซึ่งมีผลมาก มีอานิสงส์มากนี้ โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นช่วงระยะเวลานี้ ซึ่งเป็นช่วงกฐินกาล อันมีระยะเวลาจำกัดเพียง1 เดือนเท่านั้น เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ขวนขวายในกาลทานส่วนกฐินทานนี้แล้ว ย่อมจะได้รับอานิสงส์อันนับประมาณได้ยากนี้ เหตุที่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกสังฆทานว่ามีอานุภาพมาก เพื่อที่ว่าในขณะที่ยังต้องท่องเที่ยวอยู่นั้น จะได้มีกำลังทรัพย์กำลังปัญญา อันจะเป็นเครื่องช่วยให้การสั่งสมบุญบารมี อันเป็นพาหนะชั้นยอดไปสู่พระนิพพาน อันเป็นที่สุขทุกนั้น เป็นไปได้โดยสะดวกดังพรรณนามาชนี้